มาถึงช่วงสุดท้ายของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อ่ะจะชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปดูนิทรรศการผ้าไทยที่ไอคอนสยาม
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่พัฒนาผลิตภัณฑ์และผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ผ้านะคะ ในชื่อที่ว่า Premium โอ ท็อป นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปถึง เจ็ด มีนาคมที่ไอคอนสยาม แต่อยากจะรู้รายละเอียดเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ติดตามจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ไอคอนคราฟต์จัดนิทรรศการกิจกรรมที่ หนึ่ง พัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็นพรีเมียมโอท็อปให้ผู้ประกอบการได้ทดลองขายผลิตภัณฑ์ผ่านไลฟ์และพัฒนาคุณภาพให้เป็นพรีเมียม เป็นที่ต้องการของตลาด จนเกิดการพัฒนาและยกระดับศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปในการพัฒนาผ้าไทย อัตลักษณ์ มรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญา การออกแบบลายผ้า การทอผ้า การย้อมสีธรรมชาติ เทคนิคการทอลายต่างๆ นำไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมโอท็อปสู่สากล
เราโชคดีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาลงไปส่งงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดอนกอยสกลนครที่มีภูมิปัญญาเรื่องผ้าย้อมครามทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของแบบลวดลายแล้วก็เรื่องของสีนะครับเรื่องของการผลิตของพี่น้องประชาชนรวมตลอดจนถึงการให้ความสำคัญกับการที่จะพัฒนางานให้มีความเป็นเลิศมีการจัดประกวดเพื่อให้เกิดการแรงบันดาลใจในการพัฒนาฝีมือในส่วนของทางราชการเรานะครับคือกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้เชิญชวนให้ผู้ประกอบการโอท็อปทั้งหลายได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ผลงานฝีมือของตัวเองให้เป็นสินค้าระดับพรีเมียมขึ้นมาเราก็เปิดโอกาสให้กลุ่มเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถมีพื้นที่มีเวทีของตัวเองในการเป็นยังโอท็อปได้ให้ความสำคัญคือเรื่องของการตลาดออนไลน์เรื่องของการไลฟ์สดพึ่งพาเทคโนโลยีสารสนเทศในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการขายของ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการ โครงการพัฒนาต่อยอดด้านการตลาดจากดอนกอยโมเดลสู่ตลาดสากล และโครงการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายยังโอท็อปตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ไอคอนคราฟต์ชั้น สี่ ไอคอนสยาม
เอาละครับ เหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองเหลือเวลาอีกแค่สักยี่สิบวินาทีตั้งประเด็นดีกว่า
เรา เราเจอกันรอบสิบโมงครึ่งนะวันนี้อืม
สิบโมงครึ่งวันนี้เราเจอกัน
ใช่
แต่พรุ่งนี้เรื่องที่เตรียมเอาไว้
อืมอ่ะจดจดเลยจดเลยจดบันทึกเลยคุณผู้ชมคุณฟังทวงใช่ไหมจะให้ทวงใช่ไหมเดี๋ยวเอามารัดทวงให้อ่ะจดเลยค่ะ
พี่ถึก
พี่ถึกทำไมคะ
พี่ถึก
ใครอ่ะพี่ถึก
พี่ถึก
ค่ะทำไมพี่ถึกทำไมต้องบอกก่อนว่าทำไมเดี๋ยวจะรู้ว่าใคร
เสียกอล์ฟ
อืมพี่ถึกเสียก๊อฟอ่ะจดเลย
สงขลา
สงขลา
ประชาธิปัตย์
อืม อืมทำไมพรุ่งนี้ จะมาแฉอะไรคะ
ผมจะพูดถึงบุคคลเหล่านี้ด้วยความเคารพ
อ๋อเคารพ
และก็ห่วงใยด้วย
ค่ะ
ไม่แฉ
ไม่แฉอ่ะรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
อ่ะไปเจอกันตอน สิบโมงครึ่งแล้วกันติดอยู่ที่ริมฝีปากไม่อยากให้ที่นี่เดือดร้อนเอาละครับไปกันก่อนครับ
วันนี้ วันนี้หมดเวลาลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ